ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ คำว่าโลกาก็คือโลก โลกก็คือมนุษย์นี่แหละ คือคนนี่แหละ ความเสื่อมลงของจิตใจคน เสื่อมจากอะไร เสื่อมจากความดี ความจากเสื่อมจากศีล นะ เพราะจิตใจพวกนี้ไม่มีความละอาย ไม่มีหิริโอตตัปปะ ก็จะหน้าด้าน ไม่อาย ไร้ยางอาย ภาษาบ้านเรา แย่งผัวแย่งเมีย เสพสมดังสัตว์เดรัจฉาน นะ ไม่รู้ผัวใครเมียใครนะ ไม่เลือกหน้า พ่อ ข่มขืนลูก ลูกข่มขืนพ่อข่มขืนแม่ พี่ชายน้องหญิง นะ กลายเป็นจิตที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่เรียกว่าจิตใจเสื่อมทราม เสื่อมออกจาก ศีลจากธรรม เนาะ และสังคมก็จะไม่มีใครตำหนิติเตียนกัน นะ มีแต่เห็นดีเป็นเรื่องธรรมดา อย่างเงี้ย นี่ กลายเป็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดา อะ ทั้งที่ผิดศีลอย่างมหันต์ มันถึงฆ่าถึงแกงกัน นี่เห็นไหม ผัวยิงชู้อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม นอนอยู่กับผัวเดี๋ยว แชทคุยกันกับไอ้หนุ่ม เดี๋ยวให้นอนหลับตอนนี้ลงไปไม่ได้ให้เขาหลับก่อนวางยานอนหลับกับผัวนั่นนะ เมียนะ ลงไปหาชายชู้ แล้วก็โกหกไม่ได้ทำนี่ผิดศีลทุกข้อเลย โกหกพกลม เพราะอะไรเพราะอารมณ์ตัณหาราคะบีบคั้น แล้วจะอยู่กันยังไง อยู่ด้วยความหวาดระแวงหวาดกลัวไม่ไว้ใจกัน เห็นกันเป็นเนื้ออย่างที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีแล้วตอนนี้เริ่มแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องนำ ผู้ฉลาดย่อมนำเอาศีลธรรมกลับมา เข้าสู่ใจตนให้จงได้ ศีลเนี่ยเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ไหลไปสู่โลกพวกนี้ โลกโลภโกรธหลงโลกราคะ ผู้ชายก็ไม่ละอายผู้หญิงก็ยังไม่ละอาย นะ กับเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเห็นเรื่องสวยงาม นะ เด็กตัวเล็กๆ 11 12 ปี โดนพ่อ กระทำชำเราอย่างเงี้ย ไม่ได้เลือกเลย เนี่ยจิตใจกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรกไป นะ เพราะฉะนั้น จงรีบนะรีบรีบรีบนำเอาศีลเอาธรรมะ กลับมาสู่คนสู่โลกสู่ใจมนุษย์ ฮะ พระมาบวชก็มาจับผิดแต่กันไม่รู้มันบวชมาทำหาอะไรก็ไม่รู้ ฮะ ว่าจะคนอื่นเขา เก่งเหลือเกิน อย่างกูบิณฑบาตเจอนะ ทำไมไม่นำศีลธรรมกลับมาสู่ใจตัวเองนำปัญญามาให้ใจตนเองก่อน ฮะ เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่นเนาะ สังคมเราเสื่อมลงเยอะเลยใจคนเสื่อมเยอะ นะ เห็นมีเงินมีทองแล้วดีมากหนา วิ่งหาแย่งชิงกัน อะ เพื่อมาสนองตัณหา มา ไอ้คนไม่ได้ดีก็อิจฉาคนดีทำลาย เห็นเขามีเงินก็จะปล้นเอาฆ่าเอา ฮะ ตัวเองสร้างเหตุมาน้อยเนาะ เขาก็ขยันหาขยันทำ เนาะ ต้องนำเอาธรรมะเอาศีลนะมาประกาศมาบอกเนาะ สะเตือนสติกันอยู่เรื่อยๆ เนาะ ให้มันมีศีลไหลเข้าสู่สังคมไทยใจของคนไทยของคนทั่วไปทั่วโลกทั่วดินแดน นะ นำเอาคำสอนนะ เดินตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เดินตามรอยของตถาคตเจ้า ผู้เลิศผู้ประเสริฐ ไม่ใช่ไปเดินตามรอยอะไรก็ไม่รู้ อะ น่าเสียดายเวลาที่สูญสิ้นไปทุกวันทุกวัน เนาะ ทำไมโง่ขนาดนั้นก็ไม่รู้ อะ พวกนี้แหละกาบัตรผู้แทนผิด ฮะ โง่ดักดานเหลือเกินเนาะ เห็นศีลธรรมเห็นธรรมะเห็นศาสนานี่เป็นของเล่น ฮะ อยากพูดอะไรก็พูดไปนะ เพ้อเจ้อ ฮะ พูดส่อเสียดพูดเสียดสี อะนี่เขาเรียกพูดคำหยาบ เนี่ยพวกเนี้ย นะเพราะฉะนั้นมาอยู่สำนักนี้ก็ได้นะเดี๋ยวจะสอนเองเดี๋ยวจะฝึกให้เนาะถ้าใครอยากฝึกนะ มาลองดูสิเธอจงมาลองดูเถิด นี่พระพุทธเจ้าว่า
ความรู้สึกตัวกับสติตัวเดียวกันไหมคะ
ตัวเดียวกันเนาะตัวเดียวกันสุดยอดมากนะ ถ้ามันรู้สึกตัวทั่วพร้อมเรียกว่ามหาสติก็ได้เห็นไหม ตัวสตินี้จะกลายเป็นพุทธะ นะพุทธะจะเกิดขึ้นอยู่กับเราเนี่ยเห็นตถาคตไม่ได้เห็นที่อื่นหรอกเห็นที่ตัวเราเนี่ย เรานี่แหละกลายเป็นพุทธะผู้ตื่นโดยตรงเนาะเพราะฉะนั้นหลวงตาพูดตลอดว่าพุทธะมีอยู่กับทุกคน พระพุทธเจ้ามีอยู่กับทุกคนมีทุกที่ที่เรามีสติเนาะ
ครับแล้วก็คำถามจากคุณกุมภาครับถามว่าจิต กับความว่างเปล่าเป็นเช่นไรคะ
ความว่างเปล่าเนี่ยความว่างความสงบเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นอนิจจัง นะ ส่วนผู้รู้เนี่ยอยู่ต่างหากใครล่ะไปเห็นความว่าง นะเราต้องเข้ามาคำนึง คนที่เห็นความว่างน่ะคือใคร จริงไหม ใครเห็นความสงบ ใครรู้ว่าสงบ นี่ต้องกลับมาอยู่กับผู้รู้เนี่ย นี่ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้เนาะ
จากคุณพันธิพาครับถามว่าสิ่งที่เราต้องทำในการปฏิบัติ จนถึงที่สุดคือทำแค่ไหนคะ
ทำจนมันเป็นเองอ่ะจนเป็นออโต้เรียกว่าอนันตริยสมาธิเนาะ การเข้าไปถึงตรงนี้แล้วไม่ได้เข้าได้ออกเป็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าถึงที่สุดแล้ว มันก็ไม่ต้องทำอะไรอีกหรอกมันเป็นเองนะ มันเป็นตลอด24ชั่วโมงอ่ะพูดถึงไม่ได้เข้าได้ออกและสมาธิชนิดนี้เรียกว่าอนันตริยสมาธิเนาะ
อีกคำถามครับจากคุณนิตยาครับ หลวงตาเจ้าคะ หนูกับแม่ไม่ถูกกันเลยทะเลาะกันตลอดเถียงกับแม่ตลอดเถียงคำไม่ตกฟากบางครั้งจนแม่ สาปแช่งหนูแต่หนูไม่รับเอาแล้วผลที่แม่สาปแช่งหนูจะได้รับผลไหมเจ้าค่ะตอนนี้หนูไม่มีความสุขเลย
ก็ตอนนี้กำลังเกิดผลไงมึงไม่มีความสุขไง ทางที่ดีมึงก็บีบคอแม่มึงนะพูดมากว่าเงี้ย หรือเดินหนีก็ได้ กรรม เนี่ยกำลังส่งผลอยู่เนี่ยเห็นไหม แม่อะไรจะไปสาปแช่งลูก กูก็เคยนะแม่กูเนี่ยเวลาเราท่านไม่พอใจเนาะ ท่านก็ด่ากูเหมือนกันแหละด่าไม่ด่าเฉยนะเอาค้อนตีกูด้วย นะ กูก็เกือบฮึดสู้อยู่เหมือนกันบางที นะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะ บางทีมันต้องดูว่าเราดีไหม ทำไมแม่ถึงบ่นถึงด่าเนาะ ถ้าเราทำถูกต้องทำดีที่สุดแล้วถ้าแม่บ่นด่าอยู่อย่างเงี้ยก็แสดงว่าท่านเป็นโรคจิต ก็อย่าไปถือสาท่าน อย่าถือคนบ้าอย่าซาคนเมา นะ จริงไหม ก็ปันนี้เหมือนหลวงพ่อพระพยอมบอกนะ อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องดูตัวเราด้วยว่าท่านด่าด้วยเหตุผลอะไร จริงไหมไม่ใช่ไปโทษแต่แม่นะอีหนูนะ เพราะฉะนั้น ต้องดูดีๆกูเห็นเยอะนะคนบ้าทุกวันนี้ ไม่รู้จักกันก็ด่ากันเห็นไหม ไม่รู้เขาเป็นใครมาจากไหนตัวเองดีหมดอย่างเงี้ยนะ นะตัวเองเลิศประเสริฐนักก็มีเห็นไหม ประมาณนี้เนาะต้องดูตัวเราด้วยเนาะถ้าทนไม่ไหวก็ วันนี้มาบวชซะเนาะให้แกอยู่คนเดียวแกไม่มีใครบ่นแกก็บีบคอตัวเองนั่นแหละถ้าโมโหก็เนาะไม่มีใครอยู่ใกล้เนาะ เอาตั้งใจรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ ระโส <laughs> ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ โอ้